สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด subscribe ด้วยนะฮะวันนี้นะครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาคันนี้ฮะ Nissan Sunny Saloon คันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนฮะไปลองขับนะฮะแล้วก็รีวิวขายวันนี้
Entire suburban
วันนี้ผมจะไปค่อนข้างจะไกลสักนิดหนึ่งนะฮะไปที่เอ่อที่บ้านอำเภอฮะก็จะใช้เวลาก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีครับก็จากจากหนองปลือครับจากหนองปลือไปที่บ้านอำเภอก็ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลฮะก็ไปกลับก็อยู่ประมาณ สี่สิบ กิโลนะครับทุกคนครับ ลองดูนะฮะว่าคันนี้นะฮะผมเอาไปลองขับแล้วว่าจะรอดหรือไม่รอดฮะตัวนี้เป็นปี สองพัน ตัวล่าสุดที่จะเป็น Nissan Sunny Neo ฮะดูสภาพรวมๆฮะสภาพรวมๆคือแบบว่าถ้าถามว่ารถประมาณนี้ถามว่ามีราคาไหม ผมบอกเลยครับว่าไม่มีราคาไม่มีราคาเท่าไหร่ฮะมันเป็นราคาหลักหมื่นอยู่แล้วครับแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ถามว่าเอ๊ะที่ไหนก็มีขายฮะแต่ว่า มันก็ยากเหมือนกันฮะที่จะหารถนะฮะดูสภาพก่อนครับภาษีเดี๋ยวผมดูให้วันนี้ผมจะรีวิวขายเลยนะอ่าถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาอยู่ก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยครับวันนี้ผมจะไปไกลนิดนึงนะฮะภาษีอยู่ที่ สิบสาม กรกฎาคมหกสิบห้านะครับอ่า ก็ถ้าเกิดว่าสีรวมๆนี่ก็ ขายตามสภาพนะฮะก็จะมีริ้วรอยฮะหลังคาก็จะ มีผุมาเหมือนกันนะฮะแต่ว่า มันจะเป็น มันจะเป็นของเขาอย่างนี้เลยนะฮะ รถรุ่นนี้ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้เลยมันจะมีหลังคาผุแต่ว่าเขาหยอดมาแล้วนะ มีการหยอดมาแล้วฮะอ่าตรงนี้ก็ข้างหลังถ้าเป็นข้างหลังก็นี่ฮะเห็นไหมครับข้างหลังก็จะสีก็จะร่อนๆสักนิดหนึ่งนะฮะมันจะมีสีแตกนะฮะ อ่ามันจะจะมีรอยรอยสีแตกสักนิดหนึ่งนะฮะก็ แต่ว่าสภาพก็คือ ไม่ต้องเก็บงานครับถ้าเกิดเก็บงานมันก็จะเพิ่มต้นทุนเพิ่มไปอีกนะฮะ อืมก็สามารถที่จะเอาไปขับดีกว่าฮะวันนี้ผมจะลองขับให้ดูว่า มันไปได้ไหม เดี๋ยวดูข้างหลังก่อนดูข้างหลังก่อนดีกว่าครับ อ่ะดูข้างหลังดูห้องเครื่องก่อนฮะ ข้างหลังตัวนี้รถคันนี้น่าจะเคยติดแก๊สมาก่อนนะ นี่ นี่ฮะ ข้างหลังก็ พูดถึงมันก็ โอเคนะฮะเนี่ยมันข้างหลังได้ข้างหลังเดิมนะเนี่ย ข้างหลังยังเดิมอยู่นะยังเดิมอยู่ครับ นี่ นี่คันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนนะฮะเออแต่ว่าก็ถอดออกแล้วนะเขาถอดออกแล้วนะฮะ ก็มีการเปลี่ยนอะไรมาเหมือนกันครับเนี่ย หัวทงหัวเทียนครับหลายอย่างเลยนะครับ อ่ะน้ำมันเครื่องน่าจะถ่ายมาแล้วนะครับเนี่ยยังมียังมีอยู่นะครับอ่ะไปดูห้องเครื่องดีกว่าว่าห้องเครื่องอยู่สภาพไหนครับ เออบางคนก็ที่ติดตามอยู่ก็ ให้ให้รีวิวให้หน่อยครับคันนี้ แต่คันนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะตอนที่ไปซื้อจากเจ้าของนะเจ้าของเขาบอกว่าเกียร์เขาได้เปลี่ยนมาแล้วนะ อ่าเกียร์เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ อ่ะ นี่ฮะสภาพเครื่องของเขานะฮะสภาพเครื่องของเขานะฮะ ตรงนี้จะมีน้ำมันเยิ้มนิดนึงนะครับนี่มีน้ำมันเยิ้มนะครับเนี่ยฝั่งนี้ดูเลย มีน้ำมันเยิ้มนะครับ อืม ก็ ผมก็ภาวนาครับขอให้มันไปรอด <laughs> ข้างหน้าก็ ข้างหน้าก็เหมือนน่าจะมีสะกิดมาแล้วนะครับนี่ อืมแต่รถมันเก่านะครับผมไม่อยากให้ซีเรียสนะครับแต่ว่ามันไปซีเรียสที่ว่า ขับได้หรือเปล่าอ่ะไปลองขับดีกว่าครับไป โอเคครับผมทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปไกลสักนิดหนึ่งนะครับไปรับบัญชานะครับ ไปรับบัญชานะฮะที่โรงเรียนนะครับ ก็อยู่ที่บ้านอำเภอนะฮะ คือสตาร์ทเวลาสตาร์ทเนี่ยมันจะเหมือนจะต้องต้องเบิ้ลนิดนึงนะครับมันต้องเบิ้ลนิดนึงนะฮะมันจะเหมือนประมาณว่าอ่ามันจะเบานิดนึงนะฮะเวลาสตาร์ทฮะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูใหม่ เนี่ยครับ เนี่ย มันก็โอเคนะครับพูดถึงรอบเครื่องก็ถือว่าเดินเรียบนะ คันนี้จะบอกให้นะฮะแอร์เย็นด้วยนะครับ อยากจะมาลอง test ดูนะครับว่ารถคันนี้มันมันโอเคไหมมันขับได้ไหม เออเผื่อที่ใครที่กำลังหารถอยู่นะครับตัวนี้ที่ผมรีวิวไปที่ครั้งที่แล้วผมรีวิวไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะครับราคาเท่าไหร่ไหวเท่าไหร่ก็ลองทักมาดูนะครับ เกิดการออกตัวฮะคันนี้นะครับก็ถือว่าปกตินะเกียร์ไม่มีกระตุกนะฮะ ถือว่าสภาพถือว่าโอเคฮะขับได้ครับผมครับ อ่าแต่ว่าทีนี้คือเราต้องไปดูระยะไกลอีกทีนะครับว่า พอเราขับไปไกลๆแล้วเนี่ยมันจะมีอาการอะไรเปล่าครับอ่า แต่อัตราเร่งของเขาถือว่าปกตินะฮะแต่ว่าเครื่องจะมีเยิ้มๆสักนิดหนึ่งนะฮะโชคดีตรงไหนฮะเจ้าของเขาเปลี่ยนเกียร์มาแล้วเพราะว่าปกติตัวนี้รุ่นนี้ฮะ ปกติรุ่นนี้เลย จะมีปัญหาเรื่องระบบเกียร์คล้ายๆ Nissan Sunny Neo นะเพราะว่าพอรถมันเริ่มเก่ามากครับปัญหาตัวตัวนี้มันจะเริ่มมีฮะเกิดว่าซื้อปีเก่าอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนทำใจสักนิดหนึ่งฮะเพราะว่า จะได้สภาพไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับภายในของเขาถือว่ายังโอเคนะเพราะว่าเจ้าของเขาจะจะหุ้มเอาเบาะมาหุ้มอ่าคอนโซลหน้าก็ถือยังสวยนะครับ อ่าพวงมาลัยของเขานะครับพวงมาลัยของเขาเนี่ยเอ่อผมชอบอยู่นะ มันน่ารักดีฮะมันเป็นพวงมาลัยที่แบบเป็นก้านเล็กๆนะฮะนี่ คือมันเป็นรุ่นยุคสมัยก่อนจริงๆเลยนะครับเห็นไหมครับระบบไฟฟ้าสี่บานใช้ได้ปกตินะฮะเดี๋ยวเราจะไปไกลอีกสักนิดหนึ่งนะฮะก็ เอ่อไปรับบัญชานะครับอ่าจากโรงเรียนครับเป็นเอ่อเป็นลูกชายของเพื่อนครับใครที่ติดตามครั้งที่แล้วก็น่าจะเคยได้เห็นนะน้องบัญชาที่เขาเอ่อเคยรีวิวรถกับผมนะเป็นลูกชายของเพื่อนนะฮะที่ว่าเอ่อพ่อเขาได้เสียชีวิตไปนะฮะแต่ว่าผมก็เอาเขามาเลี้ยงดูนะครับ ก็อย่างน้อยก็ได้ช่วยดูแลอีกทางหนึ่งนะครับอ่า เดี๋ยวเราไปหาน้องบัญชากันดีกว่าปะ โอเคครับผมครับเดี๋ยวผมจะมาเช็คช่วงล่างให้นิดหนึ่งนะฮะตรงนี้ผมอยู่ที่ รางรถไฟนะฮะมันจะมีทางขรุขระนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะเช็คให้นะว่าถ้าเกิดว่าช่วงล่างไม่ดีฮะมันจะมีเสียงดังนะแต่ว่าคันนี้ผมบอกเลยว่าช่วงล่างแน่นมากครับช่วงล่างดีมากเดี๋ยวผมจะทดสอบอทางเรียบอีกทีนะฮะว่ารถคันนี้แรงอัตราเร่งของเขาแรง speed ของเขานะฮะปกติไหมอ่าเผื่อว่าใครที่ดูอยู่แล้วตัดสินใจซื้อรถสักคันหนึ่งนะฮะอย่าเพิ่งมองว่าเออเป็นรถหลักหมื่นนะครับจริงๆแล้วนะฮะ เราซื้อรถตามกำลังของเรานะครับ คือถ้าเกิดว่า คือผมไม่ได้มองข้ามรถนะครับรถทุกคันฮะมีค่าคุณจะใช้รถเท่าไหร่ยี่ห้ออะไรแพงเท่าไหร่นะฮะ แต่รถพวกนี้นะฮะรถรถหลักหมื่นพวกนี้ฮะผมไม่เคยมองข้ามเลยนะ เพราะว่าอะไรฮะกำลังของคนนะฮะกำลังของคนเราไม่เท่ากันนะครับ ถ้าถามว่าซื้อคันนี้ห้าหมื่นห้าเนี่ย มันถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับมอเตอร์ไซค์เนี่ย มันก็ดีกว่ามอเตอร์ไซค์นะ เนี่ยตัวนี้กับตัวนั้นอ่ะเห็นไหมอยู่ข้างหน้าเห็นไหมเดี๋ยวผมเนี่ยดูเนี่ยนั่นเนี่ยส่องอยู่เนี่ยฮะเห็นไหมตัวเดียวกันเลยฮะ Nissan Sunny นะฮะเห็นไหมครับนั่นอยู่ข้างหน้านะฮะแต่ว่าไอ้คันนั้นเนี่ยของเขามันได้สด รถเขาได้สดนะนะเห็นไหมครับเห็นไหมครับนั่นสวยนะ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปแต่งถ้าเกิดว่าสภาพดีๆอ่ะ ถือว่าคันนี้แต่งได้สวยนะแต่ว่าอันนี้มันอย่างว่านะครับคือตามสภาพเลยนะครับเพราะว่าถ้าไปทำเยอะๆมันก็ขายราคามันก็ขายไม่ได้แล้วครับ มันอยู่ที่ว่าเครื่องนะครับอยู่ที่ว่าเครื่อง ไมล์ตัวนี้ลืมบอกไมล์นะครับไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะถือว่าวิ่งเยอะมากเลยนะครับทุกคนครับ อ่าแต่ว่าสภาพเครื่องถือว่าโอเคนะแรงอัตราเร่งถือว่าโอเคนะฮะ อัตรา speed ของเขาถือว่าโอเคนะฮะเห็นไหมครับ เกียร์นะฮะเกียร์ถือว่าสมบูรณ์มากเนี่ยฮะ เนี่ย ตอนนี้ผมก็ว่าวิ่งอยู่ประมาณแปดสิบ เก้าสิบครับเพราะว่ารถวิ่งวิ่งเร็วไม่ได้รถมันติดนะครับ นี่ตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งหน้าไปที่บ้านอำเภอนะครับ ก็จากพัทยาไปบ้านอำเภอก็ น่าจะประมาณสิบห้าโลถึงยี่สิบโลนะครับไปกลับก็ประมาณสี่สิบโลฮะ เกือบเกือบนะเกือบเกือบสี่สิบนะก็ใช้เวลาก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีนะครับ นี่ ก็ถือว่าขับปกตินะครับแอร์เย็นด้วยนะถ้าเกิดว่าซื้อรถเก่าๆอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดซื้อรถเก่าๆอย่างเงี้ย เราได้สภาพช่วงล่างดีนะฮะเนี่ยไหมเวลาลงหลุมนะฮะไม่มีเสียงเลยนะ ช่วงล่างแน่นมากครับผมชอบตระกูลนิสสันฮะเกือบทุกตัวเลย อ่ามันเป็นแบรนด์รองก็จริงครับไม่ว่าจะนิสสันรุ่นไหนผมไม่ได้อวยนะ คือผมไม่มีสปอนเซอร์เข้าด้วยนะฮะแต่ว่า คือถ้าพูดถึงอะตระกูลนิสสันเนี่ย ช่วงล่างเขาแน่นมาก ช่วงล่างเขาดีมากนะครับ ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ปกตินะ นี่น้ำก็ใช้ได้ปกตินะฮะ พูดถึงรถเก่าๆอย่างเงี้ยถ้าถ้าถามว่าหาความสมบูรณ์นะฮะ มันก็ยากนะ แต่ว่าถ้าถ้าถามว่ามันพอขับได้นะฮะคนที่กำลังน้อยๆ ขับไปก็ค่อยๆเก็บไปอะไรเสียก็ค่อยๆทำไปฮะมันสามารถที่จะ กันแดดได้ฮะเห็นไหมเวลาพ่อแม่ป่วยนะครับหรือว่าสามารถที่จะขับรถนะฮะ พาไปส่งลูกที่โรงเรียนก็ได้นะครับคันนี้นะครับถือว่าโอเคนะดีกว่ามอเตอร์ไซค์นะฮะ นะผมเร่งเลยครับ น้ำมันใกล้หมดแล้ว แต่หน้าจอฮะหน้าจอมันจะมีไฟ เอ บี เอส โชว์สักนิดหนึ่งนะครับ แต่มันไม่มีผลนะ เพราะว่า ไอไฟ เอ บี เอส เนี่ยมันเป็นที่ล้อครับเป็นเป็นที่เซ็นเซอร์ล้อนะครับ อ่า เป็นที่เซ็นเซอร์ล้อนะครับ มันไม่มีผลกับระบบเครื่องนะครับ อ่า เนี่ย ถือว่าวิ่งปกตินะ แต่ถ้าความรู้สึกของผมเองเนี่ย ผมถือว่าโอเคนะ แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนนะครับ เอ่อ มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนเราดูรถไม่เหมือนกันนะ ถ้ารถสภาพแบบนี้ต้องมาดูหน้างานอีกทีนะครับ ความร้อนของรถคันนี้คือปกติเลยนะครับ ความร้อนไม่มีขึ้นนะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่ารถมีมันมีปัญหานะครับ ถ้าเกิดว่ารถมันมีปัญหาน่ะ เราเราวิ่งแค่ประมาณสักสิบกิโลก็ถือว่าน่าจะมีปัญหานะครับ แต่อันนี้มาค่อนข้างจะ น่าจะประมาณสิบห้ากว่ากิโลแล้วครับ ใกล้ๆถึงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปรอดูอีกทีนะครับว่า พอเราไปถึงโรงเรียนนะฮะ รับบัญชาเสร็จแล้วนะฮะ ขากลับเนี่ย เราจะกลับไปถึงบ้านไหม เดี๋ยวให้ทุกคนรอดูอีกทีนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนครับ เข้ามาในซอยนะครับ ก็ เอ่อ เนี่ยฮะ โรงเรียนเห็นไหมครับ สวัสดีครับ บัญชาครับ บัญชา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน บัญชาขึ้นรถเลยลูก บัญชาขึ้นรถเลย หรือมานั่งข้างหน้า นั่งข้างหน้าไหม นั่งนี่ดีกว่า มานั่งข้างหน้าดีกว่า นั่งนี่ดีกว่าลูก อ่ะ นั่งนี่ดีกว่า
แล้วกระเป๋า
อ่ะกระเป๋าไว้ไว้เนี่ย อ่ะนั่งข้างหน้าหรอ
วันนี้เพื่อนไม่ได้ให้หนู
ฮะ
วันนี้เพื่อนไม่ได้ให้หนู
เหรอ
เพราะว่าไม่มีนม
เหรอ อ่ะวางกระเป๋าไว้
ถ้าบอกไปซื้อนมให้
อ่ะโอเคได้ อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะนั่งดีๆนั่งดีๆครับ นั่งดีๆเออ เข็มขัดด้วยเข็มขัดเรียนเป็นไงมั่งลูก
อืม
โอเคไหม
ก็ เขียนดีนะ
ชาไหนบัญชาเปิดหน้ากากดิ โตขึ้นยัง ไหนดูดิ นี่ <laughs> บัญชาโตแล้ว บัญชาเป็นหนุ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็ห้าขวบแล้ว ห้าขวบแล้ว เดี๋ยวโตขึ้นน่ะ รีวิวให้ได้ปะ ได้ไหม ได้เนาะ แล้ววันนี้ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย ฮะ วันนี้ทำไมทำหน้าอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ย มาเป็นลูกชายแล้ว วันนี้ทำไมทำหน้า หน้าเหี่ยวเหี่ยวจังเลย <laughs> ง่วงนอนเหรอ ตื่นเช้าสิเมื่อเช้า อ่า ก็โอเคครับ มาถึงโรงเรียน
เร็วไปซื้อนม
โห
เร็วเร็ว
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นจะเอาแต่ขนมอย่างเดียว
เร็วเร็ว
โห จะเอาแต่ขนมอย่างเดียว ใจเย็นสิครับ เดี๋ยวต้องรีวิวรถแลกแลกกับขนมได้ไหม รีวิวแลกกับขนมได้ไหม
อุ้ยนี่ลูกโลก
โอ้ยได้เยลลี่ด้วย โถ เดินทางกลับนะฮะก็ถือว่าโอเคฮะเดี๋ยวเราไปไปลุ้นอีกทีว่าจะถึงบ้านนะแต่ว่าแต่ที่สำคัญเนี่ยเราต้องแวะปั๊มน้ำมันก่อนไหม คือน้ำมันจะหมดกันไหมเนี่ยเห็นไหมบัญชาดูดิบัญชาดูดิ น้ำมันจะถึงบ้านไหม
ไม่
ไม่น่าจะถึงใช่ปะ
ใช่ใช่
แวะปั๊มก่อน
ใช่
ชานะครับบัญชามีน้องชายหนึ่งคนชื่ออะไรนะ
ที่ตู่
ชื่อโสพลอ่าโสพลอยู่บ้านนะครับโสพลอยู่บ้านนะครับโสพลแค่ขวบกว่าๆเองนะฮะ เดี๋ยวโตขึ้นก็อาจจะเป็นยูทูบเบอร์นะฮะรีวิวรถนะฮะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรถเหมือนกันเนาะใช่ไหม อ่าทำรถซิ่งเลยไหม โอเค เดี๋ยวเราแวะปั๊มตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไม่แวะปั๊มเนี่ย คือรถอ่ะมันไม่ได้มีปัญหาหรอกบัญชารู้ป่ะ
ใช่
มันจะมีปัญหาคือบัญชาจะต้องลงเข็นรถอ่ะ เพราะว่าน้ำมันมันหมดเข้าใจไหม เข็นได้ไหม
ไม่อะไม่ไหว
ไอติมแท่งหนึ่งเข็นได้ไหม ได้โอเค <laughs> เดี๋ยวจัดให้ไอติมแท่งหนึ่งนะครับ อ่าแต่ว่าแวะปั๊มก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไม่ถึงบ้านฮะรถมันไม่ได้มีปัญหารถไม่ได้ดับนะครับแต่ว่าจะดับเพราะว่าน้ำมันหมด ตอนนี้ก็เติมน้ำมันก็เรียบร้อยนะครับก็กำลังออกจากปั๊มฮะจะไปที่บ้านนะไปส่งน้องบัญชาที่บ้านนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เติมน้ำมันเนี่ย โอกาสที่บัญชาเนี่ยจะได้เข็นรถอ่ะมีนะรู้ป่ะ เพราะว่าน้ำมันหมดนะฮะน้ำมันหมด
และบอก
อ่าแต่ตอนนี้คือรอดแล้วแต่นี้ตอนนี้คือเรามาลุ้นอีกทีหนึ่งว่ารถคันนี้เนี่ย จะขับไปถึงบ้านหรือเปล่า เนี่ยรถคันเนี้ยที่เรารีวิววันนี้ จะขับไปถึงบ้านไหมบัญชาต้องลุ้นตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลุ้นเนี่ย บัญชาถ้าเกิดว่ารถมันดับนะฮะบัญชาก็ต้องลงไปเข็น โอเคไหมป๊าปีเป็นคนขับ
ถึงบ้าน
อ่าถึงบ้านไม่ถึงบ้าน
ถึง
อ่าถึงนะ
ถึงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็น
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ confirm ก่อน confirm ก่อน confirm ท่านผู้ท่านผู้ชมก่อนถึงบ้านไม่ถึงบ้าน
ถึง
ถึงนะ โอเค give me five เฮ้ย more one more time one more time นี่เห็นไหมบัญชาจริงๆแล้วอย่างที่บอกแล้วว่ารถอ่ะถึงรถจะเก่าแต่เราก็ขับได้นะฮะเดี๋ยวเราไปที่บ้านดีกว่านะฮะใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ถึงซอยชัยพฤกษ์แล้วนะครับ เนี่ยถึงซอยชัยพฤกษ์แล้วจะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วขอพวงมาลัยสักพวงไหม สวัสดีครับ เอาพวงหนึ่งครับ ไม่ต้องทอนนะครับ ไม่ต้องทอนครับ ครับสวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ช่วยพี่เขาหน่อยนะสงสารนะเห็นเขายืนตั้งนานแล้ว <laughs> เขายืนตั้งนานแล้ว แต่ว่า ยังมันก็ขายยากนะช่วงนี้เนาะ มันก็ลำบากนะบัญชานะ นี่ก็ เลี้ยวเข้าซอยไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ ใกล้ถึงบ้านนะฮะ วันนี้ก็ขับไปก็ลุ้นไปนะครับ ว่ามันจะไปรอดหรือไม่รอดฮะ อ่า ตอนนี้คือเราก็ถึงบ้านแล้วเนี่ย เนี่ยใกล้ถึงบ้านแล้ว
เป็นไงไทย
อ่า ถือว่าโอเคฮะ
ปบี
บัญชาบอกถึงบ้านแน่นอน รถคันนี้นะครับ
ปบีแบบไม่ต้องมารอเลยนะปบีวิ่งเข้าซอยเลย
อ่า โอ้ยแต่ว่า โอเคโอ้ยแต่ว่าบัญชารถคันนี้เนี่ย ช่วงล่างดีมากเลยนะ
ก็จะได้ไม่ต้องเสียน้ำมัน
เออ ช่วงล่างเนี่ยโอเคเลยนะ นิ่มไหมบัญชานิ่มไหม แอร์เย็นไหมลูก แอร์เย็นไหม
อืม
โหเย็นมากเลยเนี่ย แอร์เย็นมากเลยเนี่ย
และปบี อย่าลืม
ได้
ฝรั่ง
อย่าลืมสัญญาใช่ไหม
ใช่
ไอติมใช่ไหม
ตามสัญญาไอเดียม
เนี่ย ยามยาม
ฝรั่ง
ยาม ยามจำไม่ได้โอ้ยจำได้จำไม่ได้ไม่รู้นะฮะ ยาม <laughs> คือยามจะมองว่าอุ้ยรถเก่าเก่ามากเลย อืม รถเก่าจังเลย ขับได้อยู่นะเนี่ย แล้วก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ก็ come here นี่นะครับ โอ้โอเค โอเค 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 โอ้ don't cry don't cry โอเค don't cry โอ้ นี่อาบัญชาปิดคลิปกันแล้ว <laughs> ปิดคลิปกัน smiling นี่ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้ฮะ เบอร์โทรผมอยู่ที่ข้างล่างนะ ก็ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันนะ ถ้าเกิดบอกที่ได้เท่าไหร่ อ่ะ โสพล โสพลบอกกัน ใครที่ได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ทักมานะครับ ถ้าเกิดว่าขายได้เราขายเลยนะครับคันนี้นะ ว่าโอเคขับมาถึงบ้านนะทุกคนฮะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ โอเคครับทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ Subscribe ด้วยใช่ไหมโอเค สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย